สถานะทบทวนสิทธิ์เงินเข้าบัญชีธกสก่อน สิบเจ็ด พค หกสาม ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในส่วนของกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะครับกลุ่มนี้นะครับที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไป แต่ว่าบัญชีของท่านที่รับเงินเนี่ยครับเป็นบัญชีของธนาคารธกสนะครับวันนี้นะฮะผมมีข้อมูลมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานะนี้นะครับว่าเงินจะโอนเข้าเมื่อไหร่แล้วตอนนี้สถานะเปลี่ยนไปหรือยังเพราะว่าบางคนยังรอคำตอบนะครับในส่วนของธนาคารธกสนะฮะหลายๆท่านนะครับสถานะยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลประกาศของธนาคารธกสนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะฮะประกาศฉบับนี้นะครับเข้าออกเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรายละเอียดในหนังสือเขาบอกว่าธกสเนี่ยระดมกำลังพนักงานทั่วประเทศออกปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในพื้นที่ไม่เว้นวันหยุดราชการเพื่อเร่งทบทวนสิทธิ์ให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับตามมาตรการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังนะครับโดยกำหนดจุดหมายในพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ลงทะเบียนและง่ายต่อการสอบทานพร้อมยึดหลักบริหารจัดการตามหลัก Social Distancing คาดตรวจสอบข้อมูลแล้วเสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสาระสำคัญของหนังสือฉบับนี้กันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่านะครับธกสเนี่ยได้รับยอดทานสิทธิ์เนี่ยสองครั้งรวมจำนวน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้า รายนะครับอันนี้คือยอดจำนวนสองครั้งแรกนะครับที่มีคนยื่นทบทวนสิทธิ์มานะครับจำนวน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้า คนและได้ดำเนินการยืนยันตัวตนผู้ขอทบทวนไปแล้วกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและล่าสุดเนี่ยได้รับตัวเลขเพื่อร่วมตรวจสอบสิทธิ์เพิ่มอีก สามหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คนรวมจำนวนทั้งหมดนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คนซึ่งธกสเนี่ยเขาจะเร่งตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะฮะโดยมอบหมายให้พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ทั่วประเทศกว่า แปดพัน คนเนี่ยออกไปตรวจสอบข้อมูลถึงพื้นที่นะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับพร้อมกำหนดจุดนัดหมายที่สามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอทบทวนสิทธิ์โดยคาดหมายว่าจะดำเนินการสอบทานสิทธิ์ดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ำนะครับว่าภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเร็วที่สุดตามที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำหนดนะครับข้อมูลในส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ลงทบทวนสิทธิ์ไปแต่ว่าเป็นบัญชีของธนาคารธกสนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับถามเข้ามาทาง Channel YouTube นะครับว่าตอนนี้สถานะของบัญชีธนาคารธกสนะครับยังไม่เปลี่ยนไปเลยแบบนี้ครับอันนี้นะครับท่านยังพอมีหวังนะครับหนึ่งใน เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับที่ลงบัญชีของธนาคารธกสไปนะครับอันนี้ให้ท่านใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเขาจะตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์เนี่ยให้แล้วเสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ หลายๆท่านยังไม่เปลี่ยนสถานะแล้วกังวลว่าเอ๊ะวันที่แปดเนี่ยเขาจะหยุดโอนแบบเนี้ยแล้วเรายังจะได้สิทธิ์ไหมสำหรับธนาคารธกสนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านสบายใจได้เลยนะครับว่าท่านยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับนะอันนี้ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่กำลังรอความช่วยเหลือจากโครงการเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะฮะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ